คุณค่าทางวรรณคดี เกี่ยวกับเรื่องคุณค่าด้านสังคมทบทวนกันก่อน คุณค่าด้านสังคมว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างเอ่ย คุณค่าด้านสังคมว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับคุณค่าด้านสังคม ไหนใครไมค์ของใครใช้ได้ตอบมาเลย ของใครใช้ไม่ได้แชทมาก็ได้ตอนนี้ครูยังไม่ขึ้นหน้าพอยต์นักเรียนสามารถตอบคำถามจากช่องแชทได้ คุณค่าด้านสังคมเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างเอ่ย จำได้ไหม
ความเชื่อ
เกี่ยวกับ
ความเชื่อค่ะ
ความเชื่อได้อะไรอีกคะ ความเชื่อแล้วเพื่อนตอบมาเรื่องความเชื่อแล้วคุณค่าด้านสังคมมีอะไรอีกบ้างทบทวนค่ะ ความเชื่อเรื่องความฝันโอเคได้ ความเชื่อกว้างเลยความฝันย่อยลงไปในส่วนของความเชื่อมีอะไรอีกคะ มาร่วมพูดคุยกันเรื่องฟื้นความทรงจำเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกี่ยวกับไสยศาสตร์ได้ อะไรอีกเอ่ยช่วยกันพิมพ์มาได้เลยช่วยกันพูดมาได้เลยสำหรับใครที่มีไมค์สามารถใช้ได้ ใครใช้ไมค์ไม่ได้ก็แชทมาได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็มาในรูปของความเชื่อและทั้งความเชื่อเกี่ยวกับไสยศาสตร์เรื่องของความฝันมีอะไรอีก วิถีชีวิตความเป็นอยู่ได้ไหมคะ สะท้อนคุณค่าด้านสังคมได้ไหมเอ่ย วิถีชีวิตความเป็นอยู่ได้ไหมคะ ฮัลโหล
ได้ค่ะ
ได้ วัฒนธรรมประเพณีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ สะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของที่อยู่อาศัย การแต่งกาย ข้อคิดที่แฝงไว้ในเรื่องราวเหล่านั้น สภาพบ้านเมืองณตอนนั้น ได้ไหมคะ ได้หมดเลยนี่คือคุณค่าด้านสังคมนะวันก่อนให้รายละเอียดไว้แล้วนะคะวันนี้มาทบทวนแล้วก็มีแบบฝึกเรื่องของคุณค่าด้านสังคมที่ปรากฏในเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้จะมีแบบทดสอบมาให้ลองทำ10 ข้อเองนะคะช่วยกันตอบนะ ใครที่มีไมค์สามารถตอบมาได้นะเพราะเดี๋ยวครูขึ้นพอยต์ก็จะไม่เห็นช่องแชทนักเรียนนะคะ เดี๋ยวช่วยกันตอบคำถามนะถ้าเกิดว่าช่วยกันตอบเนี่ย เราก็จะได้รู้คำตอบเสร็จแล้ว ครูอาจจะเอาข้อสอบเนี้ย มาสอบในปลายสัปดาห์หรือไม่ก็มาใช้สอบเวลาที่เราเจอกันในเดือนกรกฎาคมก็ได้เพราะฉะนั้นช่วยกันตอบคำถามตรงนี้นะคะโอเคตอนนี้ยังขาดอีกหนึ่งคน หนึ่งคนคนนั้นคือใคร ยังไม่เข้ามาหนึ่งคน ไปละตอนนี้ เพราะลาสี่ตอนนี้มีอยู่21ขาดอีกหนึ่ง เดี๋ยวมาค่อยมาดูกันว่าหนึ่งคนนั้นคือใคร โอเคนะเดี๋ยวครูจะพูดเรื่องของแบบทดสอบนะคะ พร้อมไหม เดี๋ยวช่วยกันตอบคำถามที่ครูให้นะคะแบบทดสอบเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่าด้านสังคมจะมีโดยภาพรวมให้แล้วก็คุณค่าด้านสังคมที่ปรากฏในเรื่องขุนช้าง ขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกานะคะ เดี๋ยว นักเรียนช่วยกันตอบคำถามนี้นะ ตอนนี้พอยขึ้นหรือยังเอ่ย คุณค่า แบบทดสอบเรื่องคุณค่าด้านสังคม ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวทำไมไม่ขึ้นจอใหญ่ แป๊บนึงนะคะ แป๊บนึงเดี๋ยวเชียร์ใหม่ ดูข้อแรกนะ ให้เรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ครูมีช้อยมามีโจทย์มีช้อยมาให้ ลองดูพร้อมๆกัน ข้อใดไม่ใช่การพิจารณาคุณค่าของวรรณคดีเกี่ยวกับคุณค่าด้านสังคม ส่วนอีกครั้ง ข้อใดไม่ใช่การพิจารณาคุณค่าของวรรณคดีที่เกี่ยวกับคุณค่าด้านสังคมลองดูสิ ข้อที่ไม่ใช่
ไหมคะ
คอควายค่ะ
ความงดงามของการใช้ภาษาถูกต้องใครตอบมาเอ่ย ใครตอบคะเสียงใครมาคนแรกเลย ใครตอบคะตะกี้ ไม่บอกชื่อ
ตอบพร้อมกันหลายคนค่ะ
บอกพร้อมกันหลายคนโอเคความงดงามของการใช้ภาษาถูกต้องนะคะ ตอบคอควายความงดงามของการใช้ภาษาทีนี้ดูซิ ขนบธรรมเนียมประเพณีแน่นอนเป็นคุณค่าด้านสังคมใช่ไหมเอ่ย วิถีชีวิตความเป็นอยู่ก็ใช่ความเชื่อในเรื่องต่างๆก็ใช่นะโอเค มาดูข้อที่สอง เกี่ยวกับคุณค่าด้านสังคมเนี่ยค่ะสอดแทรกอยู่ในองค์ประกอบใดของวรรณกรรมบ้าง สอดแทรกอยู่ในองค์ประกอบใดของวรรณกรรมวรรณกรรมก็คืองานเขียนทุกชนิดเลยอยู่ในบทสนทนาไหมคุณค่าด้านสังคมเนี่ย หรืออยู่ในพฤติกรรมของตัวละคร หรืออยู่ในสถานที่อยู่ในฉากอยู่ในเวลาหรืออยู่ทุกอย่างเลยอยู่ทั้งบทสนทนาฉากเวลาพฤติกรรมตัวละครคิดว่าคุณค่าด้านสังคมสอดแทรกอยู่ในองค์ประกอบใดเอ่ย
งองูค่ะ
งองูมีเพื่อนตอบมาว่างองูคนอื่นๆว่าไงใครเห็นต่างบ้าง มีไหมคะ คำตอบข้อนี้ก็คือข้ององูถูกต้องนะคะ ถามว่าทำไมล่ะทำไมถึงสอดแทรกในบทสนทนาเรามาดูซิคุณค่าด้านสังคมสอดแทรกอยู่ในบทสนทนาได้อย่างไร ก็คือเกี่ยวกับคำพูดของตัวละครใช่ไหมคะเราสามารถเรียนรู้ภาษาได้จากวรรณคดีก็จะรู้ว่าภาษาในยุคนั้นตอนนั้นน่ะเขาใช้ภาษาอะไรยังไงถูกไหมคะบทสนทนาของตัวละคร คนธรรมดาพูดกับพระมหากษัตริย์ใช้คำราชาศัพท์แบบไหน พ่อคุยกับลูกลูกคุยกับแม่เห็นไหมภาษาที่เขาใช้กันแล้วก็จะสะท้อนเกี่ยวกับคุณค่าด้านสังคมฉากล่ะคะ ฉากคืออะไรก็จะได้เห็นถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของตัวละครนะตอนนั้นๆใช่ไหมเราก็จะเห็นยุคเห็นสมัยตอนนั้นเช่นในเรื่องขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกา เรานึกภาพฉากจินตนาการอะไรบ้างเช่นเรือนของขุนช้างถูกว่าเอ่ย เป็นไงเรือนของขุนช้างเป็นเศรษฐีบ้านเรือนของเขามีอะไร เกี่ยวกับอะไรคะ ของ ประดับตกแต่งเรือนของเขาถูกไหม มีอะไรอีกฉากของเขาบ้านเรือนใหญ่โตเลยมีเหล่าบ่าวไพร่ไว้ใช้สอยถูกไหมคะ เราเห็นฉากอะไรอีกตอนที่พระพันวษา ล่องเรือมากำลังจะมาถึงท่าน้ำแล้วก็เรารู้ว่าในกระบวนเรือของพระพันวษาที่เสด็จนะจะต้องมีทหารที่คอยอารักขามีทหารที่คอยพายเรือให้เหล่าฝีพายต่างๆนะคะเวลาบ่งบอกอะไรได้บ้างเกี่ยวกับคุณค่าด้านสังคม เช่นช่วงเวลากลางคืนที่เรือนของขุนช้างถูกไหมเวลามันมีเรื่องอะไรคะก็คือ ก็คืออะไรการตีฆ้องบอกเวลาแล้วก็อะไรอีก ช่วงของเวลา จุดใต้จุดใต้ก็คือจุดไฟจุดคบไฟที่เรือนของขุนช้างอะจำได้ไหม นี่คือเรื่องของเวลานะคะพฤติกรรมของตัวละคร การไหว้การกราบการหมอบการคลานการเข้าเฝ้า การกระทำผิดแล้วถูกการลงโทษเนี่ยก็คือสะท้อนออกมาในเรื่องของพฤติกรรมของตัวละครนะคะโอเคนะ ต่อมาฟังอยู่หรือเปล่าเอ่ย
ฟังค่ะ
ฟังนะ ข้อ3นะคะเขาบอกว่าทุกคำตอบเนี่ยค่ะเป็นผลจากการอ่านเพื่อวิเคราะห์และก็สังเกตความรู้ด้านสังคม ยกเว้นบุคคลในข้อใดทุกข้อเป็นผลจากการอ่านวิเคราะห์สังเกตความรู้ด้านสังคมยกเว้นบุคคลในข้อใดอ่ะกอไก่เจนอ่านขุนช้างขุนแผนและบอกได้ว่าผู้คนในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยค่ะมีการขับเสภาเป็นมหรสพ เกี่ยวกับสังคมไหมแต่โจทย์ถามว่ายกเว้นนะ ข้อขอไข่ นุ่นตรงนี้นุ่นอ่านนะคะตกคำว่าอ่านไปนุ่นอ่านขุนช้างขุนแผนแล้วบอกได้ว่ากลอนเสภามีลักษณะคล้ายกลอนสุภาพ หรือจะเป็นคอควายโบอ่านขุนช้างขุนแผนแล้วบอกได้ว่าในสมัยรัชกาลที่3เนี่ยนิยมแต่งกลอนเสภา หรืององูวาเลนไทน์อ่านขุนช้างขุนแผนแล้วบอกได้ว่าการขับเสภาเนี่ยค่ะนิยมใช้กรับ ขยับให้จังหวะกรับก็คือเครื่องดนตรีไม้สองอันที่ตีประกบให้จังหวะนะคะดูซิข้อไหนที่ไม่ใช่เกี่ยวกับ คุณค่าด้านสังคม
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่มีคนตอบอื่นๆไหม มีคนตอบข้ออื่นไหมมีคนไม่เห็นด้วยไหม มีไหมเอ่ย ไม่มีเฉลยแล้วนะข้อนี้แน่นอนถูกต้องคือข้อขอไข่ ข้อขอไข่เขาพูดเรื่องของ กลอนเสภามีลักษณะคล้ายกลอนสุภาพตรงนี้เราไปดูในเรื่องอะไรคะไม่ใช่สังคมแน่นอนไม่ใช่วิถีชีวิตไม่ใช่ความเป็นอยู่ไม่ใช่ขนบธรรมเนียมประเพณีแน่นอนแต่เป็นเรื่องอะไรตรงนี้มันจะอยู่ในการวิเคราะห์เนื้อหาถูกไหมคะ คุณค่าด้านเนื้อหาเนื้อหาก็คือรู้ว่าลักษณะการแต่งรูปแบบการแต่งเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยกอไก่มันต่างกันยังไงคะผู้คนในสมัยรัชกาลที่3ขับเสภาเป็นมหรสพนี่แสดงให้เห็นวิถีชีวิตของเขาไงถูกไหมเอ่ย สมัยรัชกาลที่3นิยมแต่งกลอนเสภาเห็นไหมก็สะท้อนวิถีชีวิตช่วงเวลาเรื่องราวณตอนนั้นๆนะคะ งองู บอกได้ว่าการขับเสภาใช้กรับให้จังหวะแน่นอนบอกกล่าวเรื่องราวความเป็นไปณตอนนั้นๆแต่ว่าขอไข่เนี่ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ เกี่ยวกับเนื้อหานะคะมาดูข้อที่4 วรรณคดีคือกระจกเงาสะท้อนภาพสังคมในยุคสมัยนั้นๆวรรณคดีนี่คือกระจกเงาเลยนะ กระจกเงาเราส่องกระจกเราก็จะเห็นเรื่องราวที่อยู่ในกระจกนั้นเนี่ยเขาบอกว่าวรรณคดีก็สะท้อนภาพสังคมในยุคสมัยนั้นๆเหมือนกันครูถามว่านักเรียนจะทราบได้อย่างไรว่าในสมัยนั้นน่ะวรรณกรรมมันคือสมัยใดเรารู้ได้จากตรงไหนคะคำว่าสมัยนั้น รู้จักประวัติผู้แต่งไหม รู้จักคำนำเนื้อเรื่อง รู้จักการตั้งชื่อเรื่องหรือว่ารู้จากการที่เราอ่านเนื้อเรื่องทั้งหมด นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย วรรณคดีคือกระจกเงาสะท้อนภาพสังคมในยุคสมัยนั้นๆ ทราบได้อย่างไรว่าสมัยนั้นน่ะ ในวรรณกรรมคือสมัยใด ลองตอบมาสิคะ
งองูค่ะ
ชัดชาย อะไรนะคะ
งองูไหมคะ
งองูไหมคะงองูไหมครับโอเคงองูถูกต้อง นะคะเราจะรู้ว่าเรื่องราวตอนนั้นมันเป็นยังไงมันมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ประเพณีวัฒนธรรมอะไรเกิดขึ้นเราต้องอ่านทั้งเรื่องแล้วเราก็จะไปเจอซึ่งพอเราอ่านทั้งเรื่องเราไปเจอเนี่ยมันก็เจอหลายอย่างอีกต่างหากถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอ่านประวัติผู้แต่งอย่างเดียวเนี่ยรู้ไหมไม่รู้ยิ่งตอนนี้ขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกามีผู้แต่งไหมคะตอนนี้ ตอนที่เราเรียนเนี่ยค่ะมีผู้แต่งเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่ปรากฏนามผู้แต่งนะตอนที่เราเรียนแล้วเราจะรู้ได้ไงใช่ไหมมันก็ไม่ได้อยู่แล้วเราอ่านแค่คำนำเราอ่านแค่เรื่องย่อมันไม่สามารถสะท้อนภาพของสังคมได้ชัดเจนนะคะหรือเราอ่านจากชื่อเรื่องโอเคเรื่องนี้มันได้แหละขุนช้างขุนแผนแต่มันก็ได้แค่ว่าอ๋อมันอาจจะเป็นตัวละครในสมัยนั้นๆณตอนนั้นเพราะเรารู้จักเรื่องราวนี้อย่างดีแต่ถามว่าสะท้อนได้ชัดเจนเท่ากับการอ่านทั้งเรื่องไหมไม่นะคะโอเคเข้าใจนะข้อที่4นะคะ
ไม่ปรากฏ
ต่อมามาดูข้อที่5ค่ะ เจ้าเป็นแต่เพียงเมียควรหรือมาหมิ่นได้ถ้าแม้นพี่อยู่ในกรุงไกลเหมือนแต่ก่อนหากว่าเจ้าทำเช่นนี้กายของมัทรีก็จะขาดสะบั้นลงทันตาด้วยพระกรเบื้องขวาของอาตมานี้แล้วแล จากบทประพันธ์ข้างต้นสะท้อนคุณค่าด้านสังคมในเรื่องใด สองบรรทัดนี้เอามาจากเรื่องอะไรคะมัทรี พระเวสสันดรกันมัทรีเราเรียนในตอนม.5 ตอนนี้เป็นฉากที่พระเวสสันดร คุยกับพระนางมัทรีบอกว่าเนี่ยการที่น้องพูดแบบเนี้ยน้องเป็นเมียพี่นะน้องพูดดูหมิ่นแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าตอนที่เราอยู่ในกรุงกันอยู่ในเมืองไม่ใช่เราออกบวชตอนเนี้ยพี่ว่า ร่างกายของน้องอ่ะคงจะขาดลงแล้วด้วยพระกรก็คือมือ ของพี่ตอนนี้บวชอยู่ก็คือใช้คำว่าอาตมานะคะสะท้อนอะไรคะความเป็นเมียตอนนี้ค่านิยมของสังคมไทยวิถีชีวิตความเชื่อประเพณีนักเรียนคิดว่าสะท้อนเรื่องใดเอ่ย
ค่านิยมค่ะ
ค่านิยมของสังคมไทยใช่ไหมก็คือเรื่องของภรรยาต้องให้เกียรติผู้เป็น
สาม
สามีใช่นะคะถ้าวิถีชีวิตก็เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นอยู่นะความเชื่อประเพณีก็ไม่น่าจะใช่นะคะทีนี้ ข้อ6ถึงข้อ10ก็คือจะเป็นเรื่องที่อยู่ในขุนช้างขุนแผนตอนขุนช้างถวายฎีกาแล้วให้พิจารณาว่าบทประพันธ์ที่ครูกำหนดให้เนี่ยค่ะมีคุณค่าด้านสังคมในเรื่องใดถือว่าเรามาทบทวนเนื้อหาด้วยกันนะคะเดี๋ยวคาบหน้าจะเป็นภาพรวมทั้งหมดของขุนช้างขุนแผน โอเคนักเรียนดูก่อนบทนี้นะเห็นคนนอนล้อมอ้อมเป็นวงประตูลั่นมั่นคงขอบรั้วกั้นกองไฟสว่างดังกลางวันหมายสำคัญตรงมาหน้าประตูมาช่วยกันพิจารณาว่าสะท้อนคุณค่าด้านสังคมในเรื่องอะไร เป็นฉากที่จะหมื่นวัยขึ้นไปบนเรือนของ ขุนช้างแล้วทีเนี้ยคนนอนล้อมเป็นวงในที่นี้ก็คือเหล่าบ่าวไพร่ที่เรือนของขุนช้างประตูลั่นมั่นคงก็คือว่าบ่าวไพร่เนี้ยค่ะดูแล บ้านเมืองลงประตู ใส่กลอนอย่างดีกองไฟสว่างดังกลางวันก็คือมีการจุดไฟจุดคบเมื่อก่อนไม่ได้มีโคมไฟอ่ะเนาะ บ้านเรือนต่างๆไม่ได้มีไฟรั้วไม่ได้มีไฟ เซ็นเซอร์เขาก็จุดไฟป้องกันอะไรคะอันตรายป้องกันโจรผู้ร้ายอันนี้กลางวันนะหมายสำคัญตรงมาหน้าประตูก็คือจะหมื่นวัยเนี่ยจะมาแล้วถามว่าคุณค่าด้านสังคมที่ปรากฏตรงนี้เราเห็นอะไรบ้างเอ่ย เห็นอะไรบ้างคะช่วยกันตอบเร็ว คนที่มีไมค์ตอบมาได้เลยนะ เห็นอะไรบ้างคะตรงนี้ โล ยังอยู่ไหมเอ่ย เห็นอะไรบ้างคะ ยังอยู่ไหม ยังอยู่นะเห็นอะไรบ้างคะ บทนี้เห็นอะไรบ้างเอ่ยพอยังขึ้นอยู่ไหม เห็นคนนอนล้อมอ้อมเป็นวงประตูลั่นมั่งคนขอบครัวกั้นกองไฟสว่างดังกลางวัน
วิถีชีวิต
วิถีชีวิตความเป็นอยู่ก็คือเห็นถึงเรือนของขุนช้างใช่ไหมว่ามีบ่าวไพร่เนี่ย คอยดูแลรักษาอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็บ้านเรือนของเขาก็ต้องมีการจุดไฟนี่แหละตามนี้เลยนะ โอเคต่อมาดูบทถัดไป เห็นพอยต์อยู่ไหมคะตอนนี้ จุดเทียนสะกดข้าวสารปลายเห็นหรือเปล่าเอ่ย
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ภูตพลายโดดเรือนสะเทือนผางสะเดาะดานบานเปิดหน้าต่างกลางย่างเท้าก้าวขึ้นร้านดอกไม้อ่ะโฟกัสที่สามวรรคนี้สีแดงก่อนจุดเทียนสะกดข้าวสารปลาย จุดเทียนสะกดข้าวสารปลายข้าวสารเสกอ่ะ โรยเข้าไปประเข้าไปภูตพลาย ภูตก็คือผี ผีพลายโดดเรือนสะเทือนผางผีบ้านผีเรือนโอ้กระโดดเลยสะเดาะดานบานเปิดหน้าต่างการสะเดาะดานในที่นี้คือสามารถ ถอดกลอนได้ด้วยอะไรคะสามบทนี้ความเชื่อเรื่องอะไร
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์นะ ความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะคะย่างเท้าก้าวขึ้นร้านดอกไม้ร้านดอกไม้ในที่นี้ก็คือชานเรือนตรงกลางชานเรือนนะคะบ้านเศรษฐีอ่ะมีเหล่าอะไรคะ ชานเรือนที่ประดับไปด้วยดอกไม้ตรงนี้ก็จะสะท้อนถึงคุณค่าด้านสังคมในเรื่องของบ้านเรือนผู้คนณตอนนั้นเรือนเศรษฐีนะคะอ่ะมาดูข้อที่7บ้าง ข้าไทยนอนหลับลงทับกันข้าไทยก็คือเหล่าบ่าวไพร่ที่เรือนขุนช้างนะสะเดาะกลอนถอนลั่นถึงชั้น3อ่ะดูสีแดงวรรคนี้เลยสะเดาะกลอนก็คือเรื่องอะไรคะเวทมนต์คาถาถูกไหม จมื่นไวย สามารถ ถอดกลอนได้ถอดกลอนด้วยเวทมนต์นะคะ กระจกฉากหลากสลับวับแวมวามอารามแสงคมแก้วแววจับตาม่านมู่ลี่ มีฉากประจำกั้นอ่ะโทษทีตรงนี้ม่านมู่ลี่ มีฉากประจำกั้นอัฒจันทร์เครื่องแก้วก็หนักหนา อ่ะดูสีเขียว กระจกฉากอารามโคมแก้วม่านรู้จักไหมคะม่านมู่ลี่ก็คือที่บังบริเวณหน้าต่างอะค่ะมีฉากกั้นอัฒจันทร์เครื่องแก้วอัฒจันทร์ก็คือที่หน้าที่เป็นชั้นๆวางเครื่องแก้วเรานึกถึงอัฒจันทร์ก็คือสแตนเชียร์แต่ไม่ใช่ว่าที่เรือนขุนช้างมีเหล่าบ่าวไพร่ไปนั่งบนสแตนเชียร์นะอัฒจันทร์ในที่นี้ก็คือที่วางเครื่องแก้วใช่ไหมคะตรงนี้จะทำให้เห็นถึงอะไรเอ่ย แสดงให้เห็นว่าเรือนของขุนช้างบนบ้านเนี่ยข้าวของประดับตกแต่งแบบนี้รวยหรือจน
รวย
รวยใช่ไหมมีข้าวของประดับอย่างสวยงามเลยอันนี้ก็คือสะท้อนคุณค่าด้านสังคมใช่ไหมคะก็คือฐานะทางสังคมของเรือนขุนช้างนะคะ อ่ะต่อมาใกล้ละอีกนิดนึง ข้อที่8อ่ะเลยเป็นข้อที่ โอเคตรงนี้ข้อ9นะ ครูถามเนี่ยดูตรงนี้ทางเรียกค่าไทยอยู่ว้าวุ่นอีอุ่นอีอิ่มอีฉิมอีสอนอีมีอีมาอีสาครนิ่งนอนใยหวามหากูเป็นฉากที่หลังจากที่ขุนช้างตื่นมาตกอกตกใจไม่รู้ว่า คุณ นางวันทองเนี่ยหายไปไหนถูกไหม ก็เรียกหาบ่าวไพร่บอกตามหากันหน่อยเลยเหล่าอีอีต่างๆนี่ก็คือบ่าวไพร่สะท้อนคุณค่าด้านสังคมก็คือเรือนเศรษฐีก็ต้องมีการเลี้ยงดูใครคะ บ่าวไพร่ให้รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยยังมีบ่าวไพร่อยู่ใช่ไหม เนี่ยถ้าเกิดครูถามคำเหล่านี้อีอีอีต่างๆถ้าเกิดถามคุณค่าด้านวรรณศิลป์ตรงนี้สะท้อนเรื่องอะไรคะ การใช้คำอะไรอีทั้งหมดเลย คำซ้ำใช่ไหมการใช้คำซ้ำนะคะโอเคพอจะเข้าใจไหมเกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์คุณค่า เกี่ยวกับสังคม มีคำถามไหมเอ่ย มีคำถามไหมคะ มีคำถามหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มี ไม่น่าจะมีคำถามแล้ว อ่ะโอเคไม่มีคำถามนะ ทีนี้อยากให้นักเรียนไปอ่านทบทวนเรื่องของคุณค่าด้านสังคมนะคะเพราะว่า เนื้อหาที่พูดมาเนี่ย เนื้อหาไปแล้ว ภาษาไปแล้วคุณค่าด้านสังคมกำลังพูดถึงอยู่แล้วก็กำลังใกล้จะจบแล้วและเดี๋ยวข้างหน้าเราจะมาสรุปเนื้อหาโดยรวมอีกครั้งหนึ่งนะโอเคสรุปว่ามาครบทุกคนนะ วันนี้ยกเว้นคนที่ขาดไปตะกี้ลากิจไปตะกี้วันนี้มาครบนะคะโอเคถ้าไม่มีคำถามอะไรแล้วก็วันนี้เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนละกันเพราะว่าแบตครูหมด ไม่ได้ชาร์จไว้ มีคำถามไหมคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง มีไหม ไม่มีนะ โล โอเคถ้าไม่มีก็22 23มาครบ โอเคไม่มีคำถามก็ เนื้อหาก็ไปอ่านเพิ่มเติมนะคะทีนี้ขอดูนิดนึงวันก่อนตั้งแต่สัปดาห์ก่อนโน้น บอกว่าให้ไปทำแบบทดสอบเรื่องของโวหารภาพพจน์ตอนนี้มีคนทำมาแค่7คนเท่านั้นอีก19คนยังไม่ทำเลยอะค่ะ ทำยังไงดี อาทิตย์ที่แล้วอุตส่าห์ใจดีไม่ให้งานไว้นะ ก็บอกว่าให้ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยทำเรื่องโวหารภาพพจน์ให้เรียบร้อยแต่มีคนเข้าไปทำแค่7คนเองคนอื่นว่าไงอ่ะ มีใครบ้างคะไม่แน่ใจว่าทำหรือยังเดี๋ยวดูนะคนที่เข้าไปทำแล้วนะคะ อ่านเฉพาะคนที่เข้ามาทำแล้วนะ ฉัตรชัย ทีปกรณ์ ปรมี มูฮัมหมัดรอมฎอน ยูธิกา ณัฐนันท์ สุวพัฒน์ นี่แหละที่ทำแล้ว7คน คนอื่นยังเลยนะตอนนี้รายชื่อที่ ระบบส่งให้ครูมีแค่7คนเท่านั้นอ่านชื่อไปแล้วนะคะคนอื่นๆไปทยอยทำนะไม่ได้กำหนดเวลาอยากให้นักเรียนอ่านเพิ่มเติมแล้วก็ทำไปนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ากำหนดเวลาเร่งรีบอีกนักเรียนบอกเรียนหลายวิชาแต่ละวิชาก็ค่อนข้างมีงาน ก็ไม่ได้กำหนดเวลาให้อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ลงงานเพิ่มเติมอะไรไว้ให้เพราะฉะนั้นก็ เสมอกันระหว่างเราครูก็ไม่ได้ให้งานเพิ่มนักเรียนก็ ทำ เนื้อหาเหล่านี้นะ ณัฐิกาบอกทำแล้วพัทรีทำมาแล้วทำแล้วทำไมไม่มีเอ่ย เดี๋ยวลองเข้าไปดูอีกทีนะบางคนบอกว่าทำแล้วธัญลักษณ์ทำแล้วแต่มันมีรายงานให้ครูแค่ว่า7คนเองอะค่ะ โอเคเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเข้าไปเช็คอีกทีนะแต่ทำไมมันมีข้อมูลรายงานครูแค่7คนนะคะ ใช่วูหันภาพพจน์20ข้อ โอเคถ้าเดี๋ยวไปเช็คอีกทีว่าเนี่ยในระบบมันรายงานครูว่าทำมาแค่7คนเท่านั้นนะคะเดี๋ยวจะไปดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะว่ายังไงโอเคเดี๋ยวไปเช็คนะคะคนอื่นถ้าบอกว่าทำแล้วนะ โอเค งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เดี๋ยวคาบนี้ไว้แค่นี้นะคะแบตครูหมดนะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ